สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ในรายการ NPKTV นะครับ ก็ นี่ก็มาในเกม อะไรวะ อ๋อ Counter Strike Online นะครับ เกมที่เป็นเกมแนวแรกๆครับว่าเป็นเกมยิงปืนครับ FPS แนวแรกๆครับ ก็วันนี้จะมาเล่นกับคุณชื่ออะไรครับ คุณชื่ออะไรครับ
คนไหนอ่ะ
คุณนั่นแหละ
ชื่อ AOT เขา
ครับ AOT ครับคุณ AOT เนี่ย
แพลครับแพล
คนนี้ครับ อ้าว channel นางแก้วมีผู้เล่นมากเกินไปอะไรวะ
เฮ้ยช่างมันเข้ามาโวย
อยู่ห้องไหนอะ
รหัส234นะ
อ๋อ234 ครับ
ห้อง 84846
ไปแล้วครับ มาแล้ว อ้าวคุณบอสมาดิ คุณบอส นี่ครับ ก็จะมีปืน นี่ครับ AK AK นี่จะเป็นแบบ
บอสเข้ามา
ต้นๆครับ มันจะเป็นเหมือนปืนที่แรงครับ ปืนที่แรงมากเลยครับ
รหัส234
ครับ ก็ ตอนนี้ผมมีปืนอะไรบ้างวะ
เลยนะครับ
นี่ครับ
บอสไม่เข้าแล้วเหรอ
มีปืนก็มีประมาณนี้ครับ
เข้านะครับ
แค่สองอันนี้ครับ
มาแน่มาแน่
ครับ แค่กอกครับ อันนี้ครับ มาแล้ว มาแล้วเร็ว
รอก่อนบอสแป๊บนึง
ไม่เข้าเราออกแล้วนะ
กดเลยครับ อ้าวออกทำไมอ่ะ
เฮ้ย เราอยู่ห้องไหนนะ เมื่อกี้ห้องไหนนะ
846
โอเค กด ครับ อันนี้ก็จะเล่นกับคุณ
อ้าว
AOT ครับ คุณไร้ตัวตนเขาไม่อยู่ครับ
ไม่ได้
ก็เลยมาเล่นกับคุณโอ๊คครับซึ่งเป็นเพื่อนกันครับ ครับ
อยู่ต่างจังหวัดด้วย แหลกไหมเนี่ย
แหลกเหมือนเดิมนะครับอ๋อช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้แคสนะครับ เพราะว่า เน็ตแหลกด้วยครับ
มันแหลก
อีกอย่างหนึ่งก็เปิดเทอมนะครับ
เปิดพรุ่งนี้อ่ะ
โอ้ยเสียงดังว่าปรับเสียงก่อน
เอื้อแหลกหายแล้ว
มา ใครอยากเหยี่ยมก็เข้ามา
อ้าวบอสไม่เปิดอ่ะ
โอ้ยแหลกยังไงครับแหลกทันทีทันใดครับ
คุณครับ คุณไม่ทำผมเลย ผมมาจากอาจารย์ ดีอาครับ ซีเตอร์คุณบอส เข้าไปดูเลยนะครับ
ครับมาวาง นี่ครับ
ลิงก์จะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่าง
เฮ้ย
เอื้ออะไรวะ
เย้วู้ ตุ๋ยยังแพ้โอ้คุณนี่ไม่ไหวนะเนี่ย ขนาดตุ๋ยยังแพ้ผมเลย
อ้าวเมื่อกี้เดินหนีอ่ะ
ก็
อ้าวอุ้ยค้างหายแล้ว อุ้ยแรงเลยไม่ต้องตามกันเดี๋ยวตาย
มา
เน็ตขึ้น200เอื้อ ระวัง
อยู่ไหนกันครับ
เฮ้ยข้างซ้าย เฮ้ยซ้ายซ้ายบอส
เห็นแล้วเห็นแล้ว บอสไม่รอดบอสไม่รอด
เฮ้ย
ยิงดิ
วายน้องบอสไปแล้ว
เลย
พวกคุณนี่ใช้ไม่ได้นะครับเอามาครับต่อกันครับ
เอาไม่ตัวนี้ แค่ได้อยู่แต่ว่าโดนตุ๋ย
ตู้ซะด้วยไหม
มาเลย
อ้าวแหลกเลย เฮ้ยแหลก
เอื้อ
เฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด reload
เลยเลย
เว้ยเนาะ
เดี๋ยวนะ
ขนาดแหลกกันเนี่ยผู้คนยังสู้ผมไม่ได้เลย
อ้าวก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวชวนไอ้นานมาเล่นด้วยครับ
รู้ไม่ได้
ก็ไอ้นานก็คือคนไร้ตัวตนนะครับ ก็ นี่ก็ว่างๆวันอาทิตย์ครับเป็น วันปิดเทอมมาเปิดมาปุ๊บปิดเทอมเลยครับ
เปิดมาพูดปิดเทอม
เปิดมาปุ๊บแม่เปิดมาปุ๊บปิดหยุดเรียนเลยครับ โคตรเกรียนเลยครับเฮ้ย ตัวอะไรมา
เอื้อเฮ้ย ยิงมาเลย
ไว้
อะไรแหลกขี้เลยครับ
โอ้โหแหลก
โอ้ยเน็ตขึ้น300 200โอ้ย เน็ตขึ้น400 700
โอ้คุณอินดี้นี่แหลก
ตาย 800
จังนะ
500 500แต่ไม่แหลก
เด็กชุด1,000โอ้
โอ้มา
อ้าว
โอ้มา
75เอง
เฮ้ยโอ้โห โอ้คุณน่ากลัวจัง แกมือใหม่ครับ
อยู่ข้างคนเมื่อกี้โผล่มาเห็นมันก็เลยยิง
เดี๋ยวครั้งหน้าครับก็จะมา บอกวิธีเกรียนซอมบี้ครับ
อ้าวเฮ้ยบอสยืนแข่งทำไมอ่ะ
ก็ตอนนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับเพราะว่าจะเล่นจริงๆจังๆแล้วทีครับ โอ้โห ครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยว
ต่อไปเล่นโหมดบี้นะ
ครั้งหน้าจะมาเกรียนซอมบี้นะครับก็ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ